นี้นะคะหมวยอยู่หน้าบริเวณหน้าห้างโรบินสันนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะตอนนี้ ทีมงานของที่นี่แปดริ้วพร้อมกับ พระประหลัดอาทรนะคะ นำสิ่งของในเวลา อีกห้านาทีนี้นะคะแล้วก็ส่วนของที่ยังคงค้างอยู่เราจะ มีทีมงานขนตามขึ้นไปนะคะตอนนี้รถที่ร่วมขบวนของเรามีจำนวนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม เจ็ดคันนะคะที่ออกจากฉะเชิงเทราและไปสมทบเพิ่มเติมจากที่วัดหนองว่าอีกประมาณอ่าอีกห้าคันนะคะร่วมขบวนทั้งหมดจำนวนสิบสองคันนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มให้ทีมงาน อ่าเคลื่อนตัวเพื่อขนย้าย ข้าวของนำสู่พ่อแม่พี่น้องภาคเหนือนะคะ ในจังหวัดสุโขทัยนะ ที่มีข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับทราบกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ
พี่กบ แม่พี่น้องทุกคนนะคะ ได้ขึ้นไปแล้วนะคะ นี่นะคะ คันที่สองนะคะ คันที่สามค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นทีมงานของเรานะคะ นะคะตอนนี้ทุกคนก็นำสิ่งของของทุกท่านได้ไปส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยแล้วนะคะ